3 สิ่งนี้ถ้าคุณมีเงินวิ่งเข้าหาคุณค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นจิตวิทยาเรื่องของการเงินค่ะใครที่มีคุณสมบัติเหล่านี้แน่นอนค่ะเงินก็จะวิ่งเข้าหาเป็นคนโชคดีด้านการเงินแล้วก็เป็นคนที่มีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยเงินด้วยค่ะมาเช็คดูนะคะว่าคุณได้มีคุณสมบัติที่ทำให้เงินวิ่งไล่ล่าเงินวิ่งตามหาอยู่ที่ไหนก็มีเงินมีทองหรือเปล่านะคะอันดับแรกข้อที่1ค่ะนั่นก็คือคุณเป็นคนที่มีความจดจ่อด้านบวกเกี่ยวกับการเงินไหมนะคะแน่นอนค่ะว่าบางคนบอกว่าเหมือนหลอกตัวเองเลยนะครับเหมือนหลอกตัวเองเลยนะคะการที่จะมานั่งพูดบวกว่าฉันหาเงินเก่งฉันมีเงินเข้าคือการหลอกตัวเองค่ะแต่การบอกว่าฉันไม่มีเงินฉันไม่เก่งฉันไม่มีค่าพอฉันเกิดมาจนฉันชีวิตแย่ฉันต้องมีเงินใช้ไม่มีเงินใช้ตลอดชีวิตคือเรื่องจริงนั่นคือการหลอกตัวเองว่าจนค่ะหลอกตัวเองว่าขาดแคลนค่ะแล้วการที่เรามาบอกว่าเฮ้ยหลอกตัวเองหรือไม่หลอกตัวเองที่รักคะเวลาที่คุณพูดเล่นคุณพูดจริงคุณยืมชีวิตใครมาคะมันไม่ใช่ร้านเช่าหนังสือนะคะที่จะไปยืมมาเดี๋ยวนี้ไม่มีการเช่าหนังสือด้วยซ้ำนี่ชีวิตจริงๆของเราค่ะไม่ว่าคุณบอกว่าคุณคิดเล่นพูดเล่นทำเล่นมันก็คือเรื่องจริงเพราะคุณหายใจจริงๆนี่คือชีวิตจริงๆของคุณเพราะฉะนั้นชีวิตไม่ใช่สิ่งล้อเล่นค่ะทุกครั้งที่คุณตัดสินใจว่าโลกมันห่วยโลกมันแย่มีทัศนคติเชิงลบเกี่ยวกับเรื่องการเงินเงินก็เลยไม่เข้าอ่ะความคิดอับโชคปากอับโชคการกระทำที่เฉื่อยชามันไม่ทำให้มีเงินเข้านั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่คิดบอกว่าเฮ้ยการมานั่งคิดบวกคือการหลอกตัวเองงั้นการที่คุณบอกว่าคุณไม่มีเงินคุณหลอกตัวเองไหมล่ะคุณก็หลอกตัวเองจนในความที่สุดที่แท้จริงเนี่ยความเป็นจริงในชีวิตคุณคุณก็ไม่มีเงินเพราะอะไรคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการที่คุณคิดซ้ำๆไม่มีเงินชีวิตแย่ความเป็นจริงมีแค่นี้คือคุณเลือกตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตที่แท้จริงในการที่จะไม่มีเงินนั่นเองน่ากลัวมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อ1ค่ะทัศนคติเชิงบวกสำคัญมากอีกอย่างนึงการหลอกตัวเองว่าจนไม่มีเงินเครียดกดดันล้มป่วยค่ะการหลอกตัวเองหรือว่าการพูดจริงว่าตัวเองมีเงินเข้ามีชีวิตดีขึ้นทำให้เราสดใสมีชีวิตชีวาเอนโดฟินหลั่งไหลเป็นคนที่โชคดีด้านการเงินนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกค่ะที่จะตัดสินใจคิดบวกพูดบวกกับทัศนคติที่ดีด้านการเงินเงินจะได้วิ่งหาคุณค่ะต่อมานะคะเช็คดู my list ที่2นะคะนั่นคือ เชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีโอกาสทางด้านการเงินที่ดี 100% ค่ะวันนี้คุณเชื่อไหมคะว่าเงินเข้ามาหาคุณ 100% เวลาที่คุณเชื่อคุณจะไม่เหลือพื้นที่ให้ความล้มเหลวคุณจะไม่เหลือพื้นที่ให้ความผิดหวังคุณจะทำให้ทุกพื้นที่ในชีวิตเต็มไปด้วยการเงินที่ดีค่ะเชื่อมั่นค่ะ 100% เงินเข้าฉันแน่นอนเงินเข้าฉันเรียบร้อยแล้วเงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลาเงินวิ่งหาฉันฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินฉันมีโอกาสทางด้านการเงินเสมอจงเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีโอกาสด้านการเงินอยู่เสมอและคุณจะไม่เคยอับโชคด้านการเงินสังเกตไหมคะไม่ว่าเราจะลำบากขนาดไหนนะคะรู้สึกกดดันขนาดไหนสุดท้ายก็จะมีเงินจำนวนนั้นมาจ่ายมากินมาใช้อยู่ดีชีวิตเราไม่เคยขาดแคลนด้วยเงินนอกจากการที่คุณไปหลอนกล่อมจิตนะคะว่าไม่มีเงินเท่านั้นเองค่ะโอกาสการเงินอยู่ในชีวิตคุณร้อยช่องทางพันช่องทางอยู่เสมอนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อที่2มีไหมคะข้อนี้ ให้โอกาสตัวเองได้มีการเงินเข้ามาร้อยช่องทางทุกทิศทางแบบไม่ต้องมีเหตุผลค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องปลูกฝัง mindset ของเราเปลี่ยนใหม่นะคะ เพื่อที่ทำให้เงินนั้นวิ่งไล่ตามหาเราค่ะ สุดท้ายนะคะ เช็คข้อที่ 3 ดูค่ะ ปลุกพลังงานสูงค่ะ สังเกตไหมคะ คนที่คิดว่าตัวเองเงินไม่มีชีวิตแย่ก็จะไม่มีความกระตือรือร้น เฉื่อยชาไม่อยากทำอะไรมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 พลังงานสูงคือ มีความรู้สึกตื่นตัวตื่นเต้น มีชีวิตชีวา ขยันนะคะ แล้วก็มีความสุขกับโอกาสใหม่ ๆ ที่จะเข้ามานั่นเอง พลังงานสูงต้องเป็นพลังงานด้านดีด้วยนะคะ เงินเข้าแล้วขายได้แล้วนะคะ ปิดบัญชีหนี้เรียบร้อยแล้ว บ้านใหม่รถใหม่ผัวใหม่เมียใหม่ชีวิตใหม่ลูกใหม่เกิดขึ้นในชีวิตเราเรียบร้อยแล้ว ให้ปลุกพลังความตื่นตัวของพลังงานสูงเชิงบวกเอาไว้ แล้วเงินจะวิ่งไล่ตามหาคุณค่ะ และนี่คือจิตวิทยาทางการเงินที่โน้มน้าวให้คุณนั้น มีพฤติกรรมที่จะไปไขว่คว้าหรือเพิ่มพูนการเงินในชีวิตคุณ ให้เรามีกำลังใจในการหาเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะจำไว้นะคะว่าเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่อมีความสุข ความสุขคือหน้าที่ของเราเงินทองเป็นของหาง่ายค่ะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อน กดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตานะคะ เพื่อเป็นการ confirm ว่านับแต่นี้เป็นต้นไป ฉันมีเงินใช้ตลอดชีวิต ฉันมีเงินจ่ายเหลือเฟือ ฉันมีเงินง่าย ฉันหาเงินง่าย ฉันหาเงินเก่ง ฉันมีโอกาสทางการเงินอยู่เสมอ เงินวิ่งตามหาฉัน เงินวิ่งตามหาความสุขนะคะ ความสุขทำให้เงินตามมานะคะ ความรู้สึกที่ว่ามีโอกาสทางด้านการเงินทำให้เงินวิ่งเข้ามา มันเป็นอะไรที่ make sense ง่าย ๆ เลยค่ะ ลองปรับวิธีการคิดดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าที่ผ่านมาเงินจะเข้าหรือไม่เข้า มันไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก อยู่ที่ข้างในใจว่าเรา confirm ไหม เราตัดสินใจไหมที่จะให้เราเป็นคนที่มีเงินใช้ตลอดชีวิต ให้เงินวิ่งหาเรา และเป็นคนที่มีความโชคดีทางด้านการเงินค่ะ อาจารย์เปิ้ลขออวยพรให้ทุกคนโชคดีทางด้านการเงิน มีเงินเข้า 12 ล้านบาท แบบไม่ต้องมีเหตุผลทุกทิศทางนะคะ แล้วก็ยินดีรับเงินทุกสกุลในโลกใบนี้เลยค่ะจำไว้นะคะ เราโชคดีด้าน